สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเชอรี่อีกแล้วนะคะ วันนี้มีศิลปินจากจีน เขาชื่อคินนะคะ แล้วก็เขาจะมาทำสีผมกับเชอรี่ที่ Phoenix at One นะคะ เดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีครับ 大家好，我是孔 shuhang，来自中国，我是中韩组合 Timez 的队长。你好。
โอเค เดี๋ยวถ้าเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูผลงานครั้งสุดท้ายกันเลยนะคะ เดี๋ยวติดตามชมกันเลย เสร็จแล้วค่ะ วันนี้คิดก็มาทำสีนะคะ ตอนนี้สีผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะให้เขาพูดความรู้สึกหน่อยว่าเขาเป็นยังไงบ้างกับทำผมครั้งนี้ แล้วก็就是你这次在这边用头发，大约感觉怎么样呢？发色上。
非常好看，就是最近感觉自己有点累，然后比较疲惫，但是染完这个发色之后，感觉这个颜色特别适合我，然后自己的精神气一下就提升了很多，也可爱了，大家觉得呢？是不是？然后非常感谢我们发型师给我做的这个头发，颜色很好看，希望大家多多支持这家店。然后接下来呢，我也在中国发行3首中文歌曲，希望大家多多支持我，谢谢。
โอเค好，让我帮他们翻译一下。เขาบอกว่าเขาตอนแรกรู้สึกเหนื่อย แล้วก็รู้สึกว่าหน้าตาเขาไม่สดใสเลย แต่พอทำสีนี้เสร็จปุ๊บทำให้เขารู้สึกเด็กลง แล้วก็หน้าตาสดใสขึ้น แล้วก็จากนี้เขาอาจจะอยู่ที่ประเทศจีนนะคะเขาจะมีผลงานเกี่ยวกับพวกร้องเพลงสัก2-3เพลงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็เขาประทับใจมากที่ได้มาทำผมที่ Phoenix at One นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
谢谢ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
<laughs> บ๊ายบาย